สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เสมือนรวยมาแต่เกิด สงกรานต์นี้ล่ำซำหมอลักษณ์ฟันธง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนราศีไหนบ้าง ที่มีเกณฑ์ว่าจะล่ำซำต้อนรับสงกรานต์ 2566 นี้เลยค่ะ เป็นคำทำนายจากโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คือหมอลักษณ์เลขานิเทศนะคะ ก่อนอื่นเนทุบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ว่าในวันสงกรานต์ 2566 นี้ เป็นราศีที่ล่ำซำต้อนรับปีใหม่ไทยกันเลย ราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ และอีกหนึ่งราศีที่ล่ำซำไปด้วยกันเลยก็คือ ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ เรียกได้ว่าคนทั้งสองราศีนี้ ช่วงนี้ล่ำซำต้อนรับสงกรานต์เลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดี มั่นคง มีโชคมาก จากผลบุญคุณความดี ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเดินหน้า ตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และโดดเด่นเป็นสง่าชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ประกอบกับดาวศุกร์โคจรเป็นมหาอุด อยู่ในมุมที่เรียกว่ามีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน ซื้อง่ายขายคล่อง ยิ่งช่วงหลังสงกรานต์จะยิ่งดี คนทั้งสองราศีต้องรู้จักเปิดดวงชะตา ต้องสร้างบุญสร้างกุศล หลังจากสงกรานต์ดวงจะยิ่งดี ถ้ามีบุญหาโอกาสไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์วัดไหนก็ได้ จะเป็นการเสริมดวงการงาน การเงินให้ยิ่งล่ำซำรับสงกรานต์กันไปเลยนะคะ ทีนี้มาแถมอีกหนึ่งราศีที่หมอลักษณ์ขอเตือนว่าให้ระวังจะโดนทำร้ายหนึ่งราศีก็คือ ท่านที่เกิดในราศีมังกรค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ ช่วงนี้ให้ระวังโดนทำร้าย ทั้งทางร่างกายและจิตใจ จะมาทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคนบ้า คนเมา คนมึน ช่วงนี้มีสิทธิ์ที่แสดงอารมณ์ออกมาแล้วมากระทบกับเราได้ ทำให้ทุกข์ทั้งกายและใจก็ได้ เป็นเรื่องที่เกิดเพราะความประมาท อย่างเช่นขึ้นรถแล้วไม่รีบปิดประตู มัวแต่เล่นโทรศัพท์อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังเลยก็คือฟืนไฟ ต้องระวังก่อนออกจากบ้านปิดดีแล้วหรือยัง และสุดท้ายให้หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัว อบอุ่นใจเอาไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงในช่วงสงกรานต์นี้กันนะคะ เป็นคำทำนายจากหมอดูชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คืออาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ